สนับสนุนโดย เปิดบัญชีออมทรัพย์คุ้มครองชีวิตรับบัตรกำนัลและประกันแพ้วัคซีนโควิดฟรี พร้อมโปรพิเศษเมื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ LH Bank
กลับมาติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะเราจะมีคำแนะนำนะคะจากทางด้านของ LH Bank ปรับพอร์ตการลงทุนทั่วโลกนะคะว่าควรจะลงทุนที่ไหนบ้างสัปดาห์ที่แล้วพาไปลงทุนที่เวียดนามสัปดาห์นี้กลับมาโฟกัสที่สหรัฐอเมริกากันอีกครั้งเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่หลายคนจับจ้องกันอยู่ค่ะคาดการณ์กันว่าเอ๊ะมันจะเพิ่มขึ้นนะแล้วมันก็เพิ่มขึ้นแต่การเพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ยจะมีผลกับการดำเนินนโยบายของเฟดธนาคารกลางสหรัฐกลางเดือนนี้หรือเปล่าหลายคนตามอยู่แล้วหุ้นเป็นอย่างไรเราไปไล่เรียงนะคะภาพตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับเศรษฐกิจและตลาดหุ้นที่มีบทบาทมากกับทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยเราก็คือสหรัฐอเมริกานี่แหละนะครับมาวันนี้สหรัฐอเมริกาทำเรื่องของการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า กระจายวัคซีนได้อย่างรวดเร็วเศรษฐกิจกลับมาเติบโตได้อย่างร้อนแรงนักลงทุนก็เลยกังวลว่ามันร้อนแรงไปหรือเปล่าโดยเฉพาะตัวเลขเงินเฟ้อที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดผ่อนคันเร่งมาตรการในการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบก็เลยนำมาสู่หัวข้อที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Good news is bad news นะครับมันอาจจะเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจพื้นฐานของสหรัฐอเมริกาดูดีขึ้นแต่อาจจะไม่ใช่ข่าวที่ดีนักสำหรับนักลงทุนสักเท่าไหร่คุณผู้ชมครับถ้าไปไล่เรียงกันดูก่อนนะครับกราฟิกแรกนี้จะทำให้คุณผู้ชมเห็นตัวผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับสิ่งที่มันเป็นตัวถ่วงสมดุลได้เป็นอย่างดีนะครับก็คือผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกากับตลาดหุ้นนี่แหละนะครับถ้าเกิดมองว่าผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐอเมริกาสูงขึ้นสูงขึ้นกลายเป็นว่ามีแนวโน้มที่อาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเสน่ห์ของการลงทุนในตลาดหุ้นมันก็กระทบนะครับถามว่าเรื่องนี้มันอธิบายได้จากอะไรก็อธิบายได้จากตัวเลขเงินเฟ้อถ้าไปดูตัวเลขเงินเฟ้อผ่านทางดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐนะครับตัว ซี พี ไอ เดิมคาดว่าจะขยายตัว สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขจริงไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัว Core ซี พี ไอ นะครับที่หักราคาอาหารหักราคาพลังงานไปแล้วเดิมคาดว่าอยู่ สามจุดสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ กระโดดขึ้นไปเป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อนี่แหละครับคือตัวที่กดดันความคาดหวังของนักลงทุนที่มีต่อการลงทุนต่อไปและถ้าไปดูนะครับ สิ่งที่สะท้อนชัดเจนผ่านทางการปรับตัวขึ้นของทางผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐรอบ สิบ ปีตอนแรกกระโดดขึ้นไปนะครับถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วค่อยๆย่อลงมานะครับเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ นักลงทุนเริ่มที่จะคลายกังวลแล้วก็เริ่มมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่เติบโตร้อนแรงนั้นมันอาจจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับถ้าไปดูในกราฟิกถัดไปครับคุณผู้ชมครับ กราฟิกถัดไปมันสะท้อนผ่านทางตัวเลขของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับซึ่งดัชนีตัวเลขผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนี้ถ้าไปดูเดิมตรงนี้นะครับคุณผู้ชมพยากรณ์เอาไว้หรือว่าโฟกัสกันเอาไว้ที่ หกสิบห้า แต่ว่ามันไปที่ หกสิบจุดเจ็ด กราฟนี้บอกอะไรกราฟนี้บอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาฟื้นตัวก็จริงคือถ้ามันเกิน ห้าสิบ คือมันดีขึ้นนะครับแต่มันเป็นไปน้อยกว่าที่คาดไว้นั่นหมายถึงเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกายังเติบโตมาแบบไม่สม่ำเสมอเหมือนกับเศรษฐกิจของทั่วโลกนี่แหละนะครับตอนนี้ที่บางธุรกิจก็ฟื้นบางธุรกิจยังไม่ฟื้นเลยแต่ว่าตอนนี้เขาก็พยายามที่จะช่วยทุกภาคส่วนช่วยเรื่องของการจ้างงานสหรัฐอเมริกากระตุ้นหนักนะครับในช่วงที่ผ่านมาสองเรื่องที่เห็นชัดเลยคือการบริโภคกับเรื่องของการจ้างงานที่จะต้องเดินต่อให้ได้ ถ้าไปดูในกราฟิกถัดไปครับคุณผู้ชมครับจากดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อแล้วของภาคการผลิตนะครับกราฟิกถัดไปคุณผู้ชมก็จะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นกับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็คือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรการจ้างงานนอกภาคการเกษตรดีขึ้นกว่าที่คิดนะครับเดิมคาดว่าจะอยู่ที่ แปดล้านสามแสน ตำแหน่งแต่ก็กระโดดไปอยู่ที่ เก้าล้านสามแสน ตำแหน่ง กลายเป็นว่าตอนนี้ความต้องการแรงงานในภาคการบริการเยอะขึ้นอย่างเช่นท่องเที่ยวค้าปลีกแล้วก็มีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือตัวเลขการลาออกจากงานในสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นคำถามก็คือการลาออกเพิ่มสูงขึ้นมันหมายถึงอะไร ถ้าเศรษฐกิจดีอยู่คนก็จะมั่นใจในการหางานใหม่รู้สึกว่าลาออกไปยังไงก็ได้งานใหม่เพราะว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวเลขลาออกก็เลยสูงแต่ถ้าเกิดคนมองว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีหรืออีกหน่อยเศรษฐกิจจะแย่จะไม่กล้าลาออกจากงานครับจะกอดงานประจำกอดเงินออมไว้ก่อนดังนั้นนี่ก็เป็นตัวสะท้อนนะครับสำหรับความมั่นใจของแรงงานในสหรัฐอเมริกาว่าเศรษฐกิจมันน่าจะกลับมาละลาออกจากงานแล้วไปทำงานในภาคการบริการการท่องเที่ยวการค้าปลีกที่ตอนนี้ต้องการคนเยอะขึ้นก็น่าจะยังคงทำได้นะครับ ไปดูในกราฟิกถัดไปครับจากการจ้างงานนอกภาคการเกษตรไปดูภาพที่จะทำให้คุณผู้ชมเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นกับเรื่องของการเปิดรับสมัครตำแหน่งงานในช่วงที่ผ่านมานะครับการเปิดรับสมัครตำแหน่งงานในช่วงที่ผ่านมาจากกราฟที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชม มันพุ่งขึ้นไปอย่างมีนัยสำคัญถึง เก้า ล้านตำแหน่ง และมันก็กดดันไปที่ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปีด้วยนะตอนนี้ ถ้าผลตอบแทนมันสูงขึ้น นั่นก็หมายถึงว่าราคาของพันธบัตรมันลดลง มันส่งผลอะไรไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดูจากเส้นสีแดงกับดูจากเส้นของสีน้ำเงิน สีแดงคือผลตอบแทนของทาง NASDAQ นี่แหละนะครับกับทางผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปี มักจะสวนทางกันเพราะอะไร ช่วงไหนที่ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปีเพิ่มสูงขึ้น ตลาดก็กังวลว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่จะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย พออัตราดอกเบี้ยนโยบายปรับเพิ่มขึ้น ต้นทุนของภาคเอกชนก็เยอะขึ้น กำไรก็อาจจะมีปัญหา คนก็รู้สึกว่าเล่นหุ้นเนี่ยมันน่าสนใจน้อยลง หรือถึงผลตอบแทนของหุ้นน่าสนใจอยู่ในระดับที่เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าการลงทุนในตราสารหนี้มันให้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น มันก็ดึงดูดความสนใจของนักลงทุนไปได้เช่นเดียวกัน อย่างตลาดของ NASDAQ นี้ชัดเจนนะครับ เป็นตลาดที่มีหุ้นเทคโนโลยี และก็เติบโตค่อนข้างร้อนแรงเป็นประวัติการณ์ในช่วงที่ผ่านมา NASDAQ ก็จะสวนทางชัดเจนนะครับ กับผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปีด้วยกันครับ ขยับไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมในกราฟิกถัดไปครับ ตัวนี้นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ซึ่งเป็นตัวสะท้อนเงินเฟ้อนะครับ ถ้าไปดูตัวเลขในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซี พี ไอ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนก็อาจจะตกใจนะครับว่ามันค่อนข้างเยอะนี่ แต่ต้องไปดูก่อนว่าปีที่แล้วพฤษภาคมปีก่อนตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ต่ำ อะไรก็ตามครับของปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมา year on year ยังไงก็ต้องกระโดดสูงขึ้นแน่นอน เพราะว่าฐานเดิมของปีที่แล้วมันค่อนข้างต่ำนะครับ นี่แหละครับก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันจากตัวเลขต่างๆ ที่วันนี้เศรษฐกิจ Insight หยิบยกมาว่า มันจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐ เริ่มที่จะถอยคันเร่ง หรือว่า คิว อี tapering เริ่มที่จะดึงเงินกลับมาหรือเปล่า และทำให้สภาพคล่องทำให้ความร้อนแรงของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีปัญหาหรือเปล่า คงจะต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญจากทาง LH Bank นะครับว่ามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะและผู้เชี่ยวชาญอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยผู้อำนวยการสำนักที่ปรึกษาทางการเงินจาก LH Bank ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณเพิ่มศักดิ์คะก่อนอื่นเราเห็นภาพเงินเฟ้อที่คุณมนชัยเล่าให้ฟังแล้วแต่ต่อจากนี้ล่ะคะไตรมาสสามไตรมาสสี่ของปีนี้มีมุมมองยังไงบ้างกับเงินเฟ้อและเพราะปัจจัยอะไรคะ
ครับผมก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับประเด็นเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องที่เขย่าตลาดหุ้นทั่วโลกนะฮะมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเวลาที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างพวกตัวเลขการจ้างงานตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตและบริการรวมถึงตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคนะฮะที่เพิ่งมีการประกาศไปถึงแม้ว่าจะขยายตัวสูงที่ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังไม่ได้สูงจนทำให้ตลาดกลัวนะครับในภาวะปกติเนี่ยเมื่อมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญแล้วออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้น แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลับเป็นปัจจัยที่เรียกได้ว่าส่งผลลบมากกว่าส่งผลดีต่อตลาดหุ้นนะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยกังวลว่าการฟื้นตัวแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับมันจะส่งผลให้เฟดเนี่ยลดนโยบายผ่อนคลายทางการเงินเร็วมากขึ้นตรงกับคำว่า Good news is a bad news นะครับหรือว่าข่าวดีเนี่ยเป็นข่าวร้ายสำหรับตลาดหุ้นสำหรับช่วงไตรมาสสามรวมถึงไตรมาสสี่เนี่ยเรามองว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับมันจะค่อยๆชะลอตัวชะลอตัวในการขยายขยายตัวมากขึ้นนะครับโดยมีปัจจัยดังนี้ ปัจจัยที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของฐานของดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ในช่วงไตรมาสสามถึงไตรมาสสี่เนี่ยปรับสูงขึ้นมาพอสมควรเมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสสองที่อยู่ที่ระดับต่ำมากเฉลี่ยแล้วต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสหรัฐในช่วงนั้นเนี่ยได้มีการดำเนินนโยบาย Social Distancing อย่างเข้มข้นแต่ในช่วงไตรมาสสามถึงไตรมาสสี่เนี่ยฐานของ ซี พี ไอ นะครับมันปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อในช่วงต่อจากนี้น่าจะค่อยๆชะลอตัวลงนะครับปัจจัยที่สองนะครับจากการที่เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวการฉีดวัคซีนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ เจ็ดสิบ เหรียญจากนี้ไปเชื่อว่าจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันในสหรัฐหรือที่เรียกกันสั้นๆนะครับว่า rig count เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ แท่นเท่านั้นที่กำลังดำเนินการอยู่ หลังจากช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดนะครับที่อยู่ที่ระดับเกือบ เจ็ดร้อย แท่นเลยทีเดียวหรือต่างกันเกือบเท่าตัวดังนั้นนะครับเมื่อจำนวนแท่นขุดเจาะกลับมาเปิดดำเนินการมากขึ้นจะส่งผลให้ supply ของน้ำมันเนี่ยมีมากขึ้นและจะช่วยให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยชะลอตัวลงซึ่งจะส่งผลไปถึงดัชนี ซี พี ไอ ด้วยเช่นกัน อีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องเฝ้าจับตานะครับเป็นเรื่องของตลาดแรงงานจากตัวเลขตำแหน่งงานเปิดใหม่ประจำเดือนเมษายนนะครับปรากฏว่าสูงถึงราว เก้าจุดสาม ล้านตำแหน่ง สูงกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างมากที่ แปดจุดสาม ล้านตำแหน่งการลาออกนะครับก็มีสูงเช่นกันเนื่องจากว่าคนที่ลาออกเชื่อว่าจะหางานใหม่ที่มีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยได้ไม่ยากปัจจัยนี้อาจจะส่งผลต่อเงินเฟ้อในด้านการขยายตัวบ้างเช่นกันแต่เชื่อว่าภาวะขาดแคลนแรงงานเนี่ยมันจะค่อยๆทุเลาลงนะครับหลังจากที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นแล้วก็เช็คช่วยเหลือของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยจะมีถึงแค่เดือนกันยายนนี้เท่านั้นเพราะไม่มีเช็คเข้ามาช่วยแล้วนะครับก็ต้องกลับเข้าไปทำงานตามเดิมสรุปนะครับเรามองว่าการขยายตัวของเงินเฟ้อจะค่อยๆชะลอตัวลงในช่วงครึ่งปีหลังครับ
ครับก็เริ่มมองเห็นการปรับตัวที่ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ครึ่งปีหลังนี้นะครับมีสินทรัพย์อะไรที่น่าลงทุนแล้วก็น่าจะเหมาะกับคุณผู้ชมรายการเศรษฐกิจ Insight ในการปรับพอร์ตบ้างครับ
ครับผม ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเรามองว่าหุ้นในกลุ่มที่เติบโตได้ค่อนข้างดีนะฮะอย่างพวกเทคโนโลยีสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็ไบโอเทคโนโลยีจะได้รับความนิยมจากนักลงทุนทั่วโลกมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับหลังจากตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยส่งสัญญาณชะลอตัวลงนอกจากนี้นะครับ เราเชื่อว่าแนวทางที่เฟดจะส่งสัญญาณการลดนโยบายผ่อนคลายทางการเงินเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นด้วย ในกรณีที่เฟดอาจจะส่งสัญญาณออกมาว่าจะเริ่มปรับลดปริมาณ คิว อี ลงนะครับมาในเดือนนั้นเดือนนี้จาก หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเหรียญต่อเดือนเนี่ยลงมาที่เป็นแบบอาจจะ หกหมื่น ล้านเหรียญต่อเดือนก็ได้หรือเท่าไหร่ก็ตามนะครับเราเชื่อว่าปัจจัยนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาเขย่าตลาดในระยะสั้นๆเท่านั้น เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างนะครับมันยังคงเอื้อต่อการลงทุนอยู่นะครับเช่นดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำมากสภาพคล่องที่อยู่ในระดับสูงนะครับรวมถึงบริษัทจดทะเบียนยังคงสร้างผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง จริงๆแล้วนะครับนักลงทุนเนี่ยไม่ได้เกลียดข่าวร้ายนะครับแต่นักลงทุนเนี่ยไม่ชอบความไม่ชัดเจนมากกว่านะครับถ้าอะไรต่างๆมันชัดเจนมากขึ้นเชื่อว่าตลาดจะมีความผันผวนที่ลดลงนะครับสุดท้ายนะครับสิ่งที่อยากจะแนะนำต่อนักลงทุนยังคงเหมือนเดิมนะครับยังคงเน้นลงทุนในตลาดหุ้นเป็นหลักโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะตามมาด้วยยุโรปจีนและไทยรวมถึงลีดทั้งไทยและต่างประเทศโดยพอร์ตการลงทุนเนี่ยจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆอย่างเหมาะสมไม่ควรลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งมากจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะพวกกองทุนแนว thematic นะฮะเพราะว่าถ้ามีปัจจัยลบรุนแรงเข้ามาแบบที่ตลาดไม่คาดไม่คาดคิดขึ้นมาเนี่ยกองทุนเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงในระยะเวลารวดเร็วได้ครับ
ครับได้ครับชัดเจนนะครับเช้านี้ขอบคุณคุณเพิ่มศักดิ์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยนะครับจากทาง LH Bank บอกชัดเจนว่าตัวเลขเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาน่าจะค่อยๆเติบโตและก็ชะลอตัวลงนะครับไม่ได้ร้อนแรงเหมือนช่วงที่ผ่านมาขณะเดียวกันการลงทุนในตลาดหุ้นของตลาดใหญ่ๆอย่างสหรัฐอเมริกายุโรปจีนก็ยังมีศักยภาพนะครับ พูดถึงเรื่องของการลงทุนคำแนะนำในการลงทุนจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะการให้คำปรึกษาแบบ Exclusive จะชวนคุณผู้ชมไปเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ เข้าไปใน Facebook แล้วพิมพ์คำว่าจับเทรนด์ลงทุน by LH BankAdvisory กดเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถที่จะได้รับฟังความเห็นดีๆจากผู้เชี่ยวชาญและก็รับคำปรึกษานะครับจากทาง LH Bank ด้วย อีกครั้งนะครับจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของธนาคารหรือโทรสอบถามได้ที่หนึ่งสามสองเจ็ดครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามดูกันต่อนะคะกับการฟื้นสายเดินเรือแห่งชาติค่ะรับบริด อี อี ซี นะคะรายละเอียดเป็นยังไงตามกันช่วงหน้าค่ะ